สวัสดีครับผมบอลครับในคลิปนี้ผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองนะครับให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับอันนี้นะครับ Atomic Habits นะครับหลังจากที่อ่านไปเนี่ยมันก็มีหลายๆจุดเนี่ยที่ผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่แบบได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับเขาทำการทดสอบนะครับเขาแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มนะครับแล้วก็มอบหมายงานให้ไปทำนะเนี่ยมันเกิดเรื่องที่แบบน่าแปลกใจมากคือเด็กกลุ่มแรกที่ได้รับมอบหมายแค่ถ่ายรูปให้จำนวนมากที่สุดเนี่ยกลับทำผลงานได้ดีกว่ากลุ่มสองที่ได้รับมอบหมายให้ถ่ายรูปให้สวยที่สุดคนที่ลงมือทำเยอะกว่าจะเก่งกว่าคนที่เรียนรู้อย่างเดียวแต่ไม่ค่อยได้ลงมือทำอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าการที่เราเนี่ยลงมือทำเยอะเราจะเกิดข้อผิดพลาดเยอะเราจะได้เรียนรู้เยอะกว่าการที่เราเรียนจากหนังสือตำราอีกครับครับแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะมันก็มีอีกเรื่องนึงที่เราต้องก้าวผ่านไปให้ได้นั่นก็คือพอเราลงมือทำแล้วเนี่ยเราล้มเหลวใช่ไหมครับเราก็เรียนรู้ต่อไปพอเราเรียนรู้ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำได้นะครับหรือว่าสำเร็จแล้วพอเราสำเร็จเราก็จะทำต่อไปนะครับเราก็จะล้มเหลวแล้วก็เรียนรู้แล้วเราก็จะสำเร็จนะครับมันก็จะวนลูปไปอย่างนี้นะครับพอเราทำต่อเนื่องระดับหนึ่งนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเราเก่งหลังจากนั้นเราแทบหลับตาทำได้เลยนะครับคุณท็อปจิรายุสเจ้าของ Bitkub นะครับเขาบอกว่าในการที่คุณเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างนะครับคุณต้องเครียดนะครับคุณต้องแบบรู้สึกท้อแท้รู้สึกล้มเหลวเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมันแปลว่าคุณไม่ได้ทำอะไรจริงป่ะเหตุผลมันก็อยู่ตรงนี้นะครับต่อให้คุณเรียนมาเยอะเรียนมาสูงเนี่ยแต่คุณไม่เคยลงมือทำเลยนะคุณก็ไม่สามารถเก่งได้เรียนรู้นิดนึงแล้วก็ลงมือทำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างนี้นะครับคุณถึงจะเก่งหรือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ Atomic Habits แล้วก็ที่ผมเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมาบอกกับทุกคนนะถ้าใครที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยแล้วชอบตรงบทไหนเนี่ยก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากรู้แนวคิดดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะครับอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปออกมาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันครับ